น้องลีโอครับ หลังจากที่เรียนกับพี่พีทไปแล้วเนี่ย
ครับพี่
ไอ้ Google Search Advanced เนี่ยขั้นเทพเนี่ย ไอ้คอร์สแบบสุดๆเลยเนี่ย
ครับ
คิดว่าไอ้วิชาที่พี่ถ่ายทอดไปเนี่ย สามารถเอาไปใช้กับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้สามารถเอาไปใช้ได้เยอะเลยพี่เยอะเยอะจนแบบ <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะน่าจะเอาไป
<laughs>
เอาไปใช้ได้ตั้งแต่การวางแผนการหาลูกค้าจริงๆหรือว่าการสู้คู่แข่งอะไรเงี้ยเป็นวิธีที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยพี่
อืม อืม
ครับ
ถือว่าโอเคนะ ข้อสองที่พี่จะถามก็คือการที่พี่ใช้บัญชีจริงเนี่ย
โอเค
เป็นสื่อในการเรียนการสอนเนี่ย มันทำให้การมันมีผลต่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ไหม
อืมหมายถึงว่าใช้ตัวตัวตนจริงๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ที่พี่เปิดบัญชีให้ดูเอา report ให้ดูและอธิบายเนี่ยมีผลต่อการเรียนรู้การเข้าใจไหมในครั้งนี้
ผมว่ามีผลมากครับพี่
อือฮึ
ใช่ทำให้เห็นภาพมีผลมาก
ทำให้มองเห็นภาพนะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็คำถามสุดท้ายก่อนที่จะมาเรียนกับพี่เนี่ย เราตั้งเป้าว่าหลักสูตรมันจะต้อง คือเดาออกไหมว่าหลักสูตรพี่จะไปในทางเนี้ยคือเป็นไปตามที่คาดไหม
ไม่พี่ไม่เป็นไปตามที่คาดเท่าไหร่
มันแล้วมันเป็นยังไง
ดีดีครับดีกว่าที่คาดไว้เพราะว่าบางบางบางทีก็เรียนแล้วบางทีก็จะได้แบบอะไรไม่รู้อะพื้นฐานแล้วก็แบบพอมาเรียนกับพวกเฮ้ยเฮียรู้กันหมดแล้วนี่หว่าเอามาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
เอาเอามาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ไหมครับ
ก็มีบ้าง
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
อืมผมคิดว่าน่าจะประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ความรู้ใหม่ครับ
เป็นสูตรใหม่นะ
ครับ
โอเค ถ้ายังไงถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักกลับมาถามพี่ได้นะครับ
โอเคครับพี่
ได้เลย ขอบคุณน้องลีโอมาก
ครับพี่